นะคะอาจารย์ประมวลภาพทั้งปี ถือว่าเป็นปีที่สาหัสและรุนแรงขนาดไหนคะสำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาติทั่วโลก
ปีนี้ทั้งปีนะครับมีอุณหภูมิสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก นะครับสถิติเกิน 1.5 องศาโลกไม่เคยเจออย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยตอนต้นปีนะครับอย่าลืมว่าเราเจอปรากฏการณ์เอลนิโญเนี่ยอย่างรุนแรงนะครับ2ปีติดกันเลยนะมันก็บูสต์อุณหภูมิขึ้นไปสู่ การที่อุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยย่อมหมายถึงความชื้นในชั้นบรรยากาศก็เยอะที่ที่แล้งก็จะแล้งจัดนะครับในฤดูฝนท่วมก็ท่วมหนัก ได้เลยว่าในฐานะของคณะทำงาน IPCC เนี่ยเราก็ย้ำเตือนมาตลอดว่าถ้าอุณหภูมิแตะ2นั่นแหละก็คือจะหายนะความหมายคือว่าไม่สามารถย้อนกลับได้ความหลากหลายทางชีวภาพก็จะหายไปหมดเลย
เท่าที่ได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปในช่วงต้นรายการนะคะ ก็จะได้เห็นภาพที่เป็นภาพของภัยพิบัติทางธรรมชาติทั่วโลกซึ่งอาจารย์ติดตามอย่างใกล้ชิดอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
อาจารย์ประมวลภาพทั้งปี ถือว่าเป็นปีที่สาหัสและรุนแรงขนาดไหนคะสำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาติทั่วโลก
ครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็ต้อง มีเหตุมีผลทางวิทยาศาสตร์รับรองนะครับประเด็นแรกแน่นอนว่า ปีนี้ทั้งปีนะครับมีอุณหภูมิสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก นะครับสถิติเกิน 1.5 องศาครับจะเป็นประมาณ 1.57 ราวๆเนี่ยนะครับแต่นี้ก็แน่นอนว่า โลกไม่เคยเจออย่างนี้ นั่นคือประเด็นแรกก่อนนะครับ ประเด็นตามมาก็คือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยตอนต้นปีนะครับอย่าลืมว่าเราเจอปรากฏการณ์เอลนิโญเนี่ยอย่างรุนแรงนะครับ2ปีติดกันเลยนะมันก็บูสต์อุณหภูมิขึ้นไปสู่นะครับแม้ว่าในช่วงปลายปีมันจะกลับมาเป็นลานิญาแบบอ่อนๆนะครับก็เหมือนขณะนี้นะครับซึ่ง ภาพรวมมันก็ยังส่งผลกระทบให้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นการที่อุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ย ย่อมหมายถึง ความชื้นในชั้นบรรยากาศก็เยอะ นะครับแน่นอน ความชื้นหรือไอน้ำก็จะระเหยไปจากแหล่งน้ำทั่วไปนะครับที่ที่แล้งก็จะแล้งจัดนะครับในขณะเดียวกันในฤดูฝนท่วมก็ท่วมหนัก นะฮะก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับประกอบกับแน่นอนความชื้นในมหาสมุทรแอตแลนติกเยอะก็ทำให้ เฮอริเคนในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกาก็รุนแรงมากขึ้น ครับ สำหรับประเทศไทยเอง แม้ว่าจะไม่ค่อยเจอพายุโดยตรงเท่าไหร่ครับแต่ว่าเราเจอซุปเปอร์ไต้ฝุ่นยางิมาครับแน่นอนอยู่ในพม่าเนี่ยมันก็เป็นลุ่มน้ำเดียวกับลุ่มน้ำของแม่กงก็คือเชียงรายนั่นเอง ครับประกอบกับลุ่มน้ำสายก็ไปแม่สายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือฝนก็ตกหนักนะตกหนักจากพายุนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าภาคใต้ นะเหนือเชียงรายเชียงใหม่ความจริงน่านโดนหมดอุตรดิตถ์โดนหมดนะครับแล้วก็เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่นี่รอบ100 ปีนะครับเชียงรายก็100 กว่าปีแม่สายเช่นกัน ทีนี้ก่อนหน้านี้ก็ไปเจอที่ภูเก็ตอีกเหมือนกันภูเก็ตนี่รอบพันปีเลยนะครับฝนตกหนัก1วัน333มิลลิเมตรนะครับ ตามมาด้วยภาคใต้กับปัตตานีนี่ในรอบพันปี นะครับที่ตกแล้วก็มาตกภาคใต้ตอนกลาง นะครับนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นผลพวงมาจากที่อุณหภูมิมันสูงขึ้นผิดปกติ สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ตั้งแต่มีการจดบันทึก นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เราก็ คาดหวังได้เลยว่าในฐานะของคณะทำงาน IPCC เนี่ยเราก็ย้ำเตือนมาตลอดว่าถ้าอุณหภูมิแตะ 1.5 เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามันก้าวขึ้นไปแตะ 2 นั่นแหละก็คือจะหายนะความหมายคือว่าIPCC เขาใช้ความหมายว่า ไม่สามารถย้อนกลับได้ ความหมายคือว่าถ้าไปแตะ 2 แล้วเนี่ยคือความหลากหลายทางชีวภาพก็จะหายไปหมดเลย นะครับเช่นปะการังฟอกขาวเนี่ยไม่มีทางจะกลับมาอย่างเดิมได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ IPCC ได้ตระหนักนะครับเราก็มีการคุยกันซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปนะครับว่าผลการคุยกันประชุมกันว่าในอนาคตข้างหน้า IPCC วางแผนการทำงานอย่างไร
ค่ะ แล้วระดับที่ทางIPCC ได้เตือนไว้เนี่ยนะคะอาจารย์ระดับที่2เนี่ยคือปี 2024 เนี่ยขึ้นมา 1.5 แล้วนะคะ ระดับ 2 องศาเซลเซียสเนี่ยมันมีความเสี่ยงจะเกิดขึ้นในปี 2025 หรือเปล่าคะแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในปีหน้า อาจารย์เท่าที่ศึกษาข้อมูลมาเนี่ยประเมินทิศทางอย่างไรคะ
ครับ โอเคประเด็นแรกเลยเนี่ยIPCC เขาได้ออกมาเตือนนะครับว่าการที่โลกจะไปบรรลุข้อตกลงปารีส 1.5 องศาในอีก 80 ปีข้างหน้าก็คริสตศักราช 2100 เนี่ย มันมาเร็วกว่าเดิมมากนะครับ IPCC คาดการณ์ว่า 1.5 องศาเนี่ยจะมาในปี 2033 นะความหมายที่ปีนี้เองเราแตะ 1.5 เนี่ยมันเป็นการแตะชั่วคราว ปีเดียวนะครับแต่ว่าความหมาย 1.5 ของ IPCC หมายความว่าต้องเฉลี่ย 20 ปี นะความหมายคือว่าเอาปี 20 ปีมาเฉลี่ยแล้ว 1.5 นั่นคือปี 2033 นะครับและ IPCC ก็คาดการณ์ต่อไปว่า จะแตะ 2 องศาประมาณปี 58 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มาเร็วและก็แรงกว่าที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าปีหน้าเองเนี่ยถ้าเราพูดถึงตั้งแต่2ไหมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับและก็มีการคาดการณ์ออกมาแล้วนะครับว่าปีหน้าอุณหภูมิจะต่ำกว่าปีนี้นะอุณหภูมิเฉลี่ยโลกจะอยู่ที่ 1.41 ถึง 1.43 องศานะครับนั่นหมายความว่าปีหน้าเองเนี่ยถ้าเรามองในแง่ของอุณหภูมิประเทศไทยเอาตัวใกล้ๆตัวเนี่ยก็จะไม่ร้อนเกินไปนะครับเหมือนปีที่แล้วนะครับแน่นอนว่าปีใหม่นี่เองนะครับเอาดูตั้งแต่เดือนมกราเลยเนี่ยก็จะเย็นแบบตอนเนี้ยนะครับที่เย็นอยู่นะครับก็คือความหมายก็คือจะไม่ร้อนสงกรานต์ก็จะไม่ร้อนเกินไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราไม่ได้หมายความว่าเขาต่ำกว่าปี 2024 นะคือหมายว่า 2025 ก็คือปีหน้าจะต่ำกว่าปีนี้นั่นไม่ได้หมายความว่าแนวโน้มเขาจะต่ำลงตลอดไปงั้นในขณะที่โลกยังร้อนขึ้นก็คือความหมายว่าเขาก็จะอยู่ใน 1.4 ถึง 1.5 นี่แหละนะเฉลี่ยไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นความชื้นหรืออุณหภูมิก็ยังสูงขึ้นทั้งบนบกและในทะเลซึ่งพร้อมที่จะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นได้ทุกเมื่อ
ค่ะ จุดที่จะเป็นผลต่อเนื่องนะคะ จากอุณหภูมิในระดับประมาณ 1.4 ถึง 1.5 นะคะ มันจะนำไปสู่อะไรคะ ภาพที่เคยเกิดขึ้นในปีนี้ มันก็จะเกิดขึ้นซ้ำในปีหน้าหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับคือเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นในปีนี้นะฮะตั้งแต่เชียงรายแม่สายเชียงใหม่หรือแม้แต่ทางภาคใต้เนี่ยเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ในระยะยาวได้เลยนะคือมันเป็นความรุนแรงในรอบเป็นร้อยปีเป็นพันปีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถคาดการณ์ได้ภายในระยะเวลาแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถามว่าปีหน้าจะแรงเท่ากับปีนี้ไหมถ้าเรามองภาพในแง่ของภาพกว้างๆนะครับก็คือความหมายว่าอุณหภูมิมันจะต่ำลงใช่ไหมต่ำลงกว่าปีที่ผ่านมาหรือปีนี้นะครับนั่นแสดงเห็นว่าเราก็คาดว่าไม่น่าจะรุนแรงนะมองในภาพกว้างก่อนนะว่าเพราะอุณหภูมิโดยภาพเฉลี่ยของโลกเนี่ยนะแม้แต่ประเทศไทยเหมือนกันก็อุณหภูมิจะต่ำลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเรียนข้างต้นว่าไอ้ความรุนแรงสุดขั้วเนี่ยนะครับเช่นฝนตกหนักสุดขั้วใน1วันเนี่ยมันอาจเกิดขึ้นได้ในหน้าฝนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกข้างต้นว่าอุณหภูมิ 1.4 1.5 เนี่ยความชื้นมันยังเยอะในชั้นบรรยากาศถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาหน้าฝนมันก็จะตกหนักแต่ว่าเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ระยะยาวได้เลยเราต้องติดตามสถานการณ์รายสัปดาห์ว่ามันจะตกหนักนะวันไหนนะ3วันติดกัน4วันติดกันซึ่งจะทำให้ท่วมภาคใต้อย่างกรณีที่ผ่านมานะครับหรือแม้แต่ภัยแล้งนะครับที่เกิดขึ้นอย่างตอนนี้เองนะครับที่นครราชสีมาเขื่อนลำตะคองเนี่ยมีน้ำอยู่แค่20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้น การคาดการณ์ฝนในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็ คิดว่าฝนมันจะไม่ดีเท่ากับปี 2567 นะนั่นหมายความว่าไอ้ที่แล้งมันอาจจะแล้งมากขึ้นเพราะว่าฝนไม่ดีนะครับแต่ที่ท่วมมันก็อาจจะท่วมมากขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าฝนตกในเวลาจำกัดวัน2วัน3วันก็ทำให้เกิดน้ำท่วมได้เพราะฉะนั้นกล่าวโดยรวมก็คือว่า เหตุการณ์โดยภาพรวมแล้วไม่น่าจะรุนแรงเหมือนปี 2567 แต่ มีแน่ๆเฉพาะบางจุดบางแห่งที่รุนแรงกว่า นะมีแน่ๆนะครับแต่ภาพรวมแล้วจะไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับ 2567 ที่ผ่านมา
ค่ะส่วนปรากฏการณ์เอลนิโญลานิญานะคะในไทยที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นนะคะ รูปแบบนะคะจะเหมือนหรือว่าต่างกันกับปีนี้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับก็พอดี ในขณะที่โลกที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยนะครับแม้ว่า จะต่ำกว่าปี 2567 นะในปีหน้าเนี่ยอย่างที่ผมเรียนต้น แต่ปรากฏการณ์ขณะนี้นะครับที่เรากำลังเจอโหมดของความเปียกลานิญาซึ่งมีความรุนแรงสูงสุดแต่ประมาณเดือนมกราปีหน้านะแล้วก็จะเบาลงนะครับจะกลับไปเป็นความเป็นกลางในกลางปี นะครับเพราะฉะนั้นจากกลางปีไปถึงปลายปีเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะมีความเป็นกลางนะครับความหมายคือว่าไม่เข้าสู่โหมดของแล้งหรือไม่เข้าสู่โหมดของท่วม นะครับเพราะฉะนั้น มันก็สนับสนุน สิ่งที่ผมได้พูดไปว่า ภาพรวมแล้วปีหน้าไม่น่าจะรุนแรง มากนักนะในภาพรวม แต่แน่นอนบางจุดอาจจะรุนแรงกว่าเดิม นะเช่น มันไม่เคยเกิดปี 2567ไงถ้ามันเกิดน้ำท่วมขึ้นมาแล้วมันก็ย่อมแรงกว่าปี 2567 แน่นอนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าสู่ หน้าฝนหรือแม้แต่ในช่วงหน้าแล้งซึ่งขณะนี้ไปจนถึง ประมาณเดือนเมษาปีหน้าเนี่ย มันก็ต้องติดตามสถานการณ์นะเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลนะครับที่เราจะแล้งหรือเราจะท่วม
ค่ะจุดที่จะเป็นจุดซึ่งเผชิญผลกระทบนะคะมันมีสิ่งที่จะเป็นสัญญาณเตือนนะคะนักวิทยาศาสตร์สามารถประเมินข้อมูลได้ก่อนหรือเปล่าว่าจุดไหนจะมี ปัญหาหรือว่ามีภัยพิบัติเกิดขึ้นนะคะอาจารย์
ครับอย่างที่ผมเรียนข้างต้นว่า ปรากฏการณ์สุดขั้วเนี่ย สุดขีดเนี่ยไม่สามารถคาดการณ์ได้ระยะยาวเลยนะครับสมมุติผมยกตัวอย่างว่าถ้าเราเข้าไปสู่โหมดปกติปีหน้านะครับ มันก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าพายุที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้หรือในมหาสมุทรแปซิฟิกก็จะมีอยู่ประมาณ25ลูก นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าพายุจะเข้าที่ไหนไม่ได้มีใครบอกได้ 3-5 วันล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นหลังจากเกิดพายุ 3-5 วันล่วงหน้าเราถึงจะรู้ว่าเข้าที่ไหนเพราะฉะนั้นถ้าพายุเข้าที่ไหนที่นั่นก็น้ำท่วมนี่เป็นเรื่องปกตินะเพราะฉะนั้นขณะนี้เองเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยปีนี้อย่าลืมนะครับว่าพายุแม้จะเกิดขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายกับเรานะแต่อย่าลืมนะครับว่า น้อยมากเลยที่เข้าสู่ประเทศไทยแล้วก็เข้ามาไม่ถึงภาคกลางนะทำให้ภาคอีสาน
ค่ะ
นะแล้งแล้วก็ภาคกลางก็แน่นอนนะครับมาไม่ถึงอย่างเงี้ยยกอย่างเป็นต้นเพราะฉะนั้นปีหน้าเองเนี่ย ถ้า25ลูกเนี่ยนะครับมีโอกาสเข้าประเทศไทยประมาณสักประมาณ 10% นะครับเราก็ตีว่าประมาณ 2.5 ลูกก็คือ3ลูกอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามว่าจะเข้าตรงที่ไหนนั้นทางที่พายุผ่านย่อมมีน้ำเยอะแน่นอนนะครับผม
อืม